สวัสดีครับโบ Boat Used Car ครับนำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ 20 นะครับนะครับวันนี้มุดมนรถจากไทยโอเล็ก 30 คันละครับเดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆกันนะครับ ในวันนี้นะครับนะครับเรียมแพงก่อนเลยก็ได้ครับ ตั้งแต่134นะครับ134แล้ว35ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับไล่เรียงต่อเนื่องเลยนะครับรถกระบะ ดูนะครับ ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับกระบะ เรียงต่อเนื่องมีทาง Smart Cab ตอนเดียวตู้ทึบนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับนี่ครับ Honda Civic 5 ประตูครับ 1.5 นะครับ ตัวนี้อันดับที่ 26 ครับจาก TCS นะครับผม ดูไว้เลยครับนี่ครับ 26 นะครับผม นี่ครับแล้วแม็กสวยนะครับคันนี้ ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ มีหนึ่งเดียวนะครับ ของวันนี้ครับ Civic 5 ประตูนะฮะ นะครับ นี่ เลอะๆหน่อยครับเดี๋ยววันจันทร์เราไปล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ1,500เทอร์โบด้วยนะครับ นี่เลยครับนี่นะครับเขาลองขับไปดูครับ นี่ครับ แหม สวยเลยนะครับผม นี่ครับ ครับ สวยสวยเลยครับ นี่ครับเลขไมล์เพียง130,000ครับผม นี่นะครับ ครับนี่ทีมงานเราลอง test ให้ดูนะครับขับดีไหมครับ
ดีครับ
ครับผมคมครับครับเดี๋ยวเราดูรถ ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆกันนะครับ เรือด้วยครับสนใจ โทร 087-739-1900 นะครับผม นะครับหรือเข้าเว็บไซต์ประมูลรถ .com ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับด้านซ้ายมือของผมครับ เหมือนเดิมครับก็เริ่มแต่ อาคาร B นะครับ อาคาร B เสร็จแล้วมันริมกำแพงแล้วก็ฟอน C แล้วก็ริมแพงฝั่งขวามือของผมเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับคันเบอร์หนึ่งครับแคมรี่ครับผม นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนิดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับชมคร่าวๆก่อนนะครับ บางคันไม่มีในตามช่องก็คือรถเขาออกไปโชว์ที่ข้างหน้า นะครับ ข้างหน้าบริษัทนะครับให้ลูกค้าปั๊มน้ำมัน ได้เข้ามาเห็นครับ ครับ ครับคนเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ยซื้อกาแฟเมซอนนี่ครับเขาก็ได้เห็นครับมีรถขาย นะครับ นี่ครับ ที่ว่างๆนี้มีรถทุกคันเลยนะครับ นี่สีแดงแรงฤทธิ์ครับ แคมรี่ไฮบริดจากโอลิกครับผม ครับ นี่ครับ สีสวยทุกคันเลยครับจากไทยโอลิก มีเกรด B บ้างเกรด C บ้างครับธรรมดาของรถนะครับรถเช่า นะครับ นี่ครับ โอ้สวยจริงๆครับ นะครับ นี่นะฮะ สีวงนี่สี่ประตูครับ ราคา26 45ประตู1,500นะครับ คันนี้1,800ครับผม ครับสี่ประตู1,800นี่ครับผม ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม รถเรามีเยอะแยะเลยนะครับ ถ่ายให้ดูหมดทุกคันก็ไม่ไหวนะครับดู จะนานเกินไปนะครับ นี่ครับ คันนี้มีแถมน้ำส้มนะครับเบอร์14 <laughs> ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเขาเอาออกครับผมเขาวางเขาไปดื่มน้ำส้มกันครับ เพิ่มพลังนะครับผม ครับมีหลากหลายรุ่นครับออเทสก็มีครับจากมิเนียมออโต้ครับผมอันดับที่19ครับ สวยครับผม วีออสก็ดีครับจากทูครับทูดิซิ่ง อันนี้เป็นยาริส5ประตูครับจากมิเนียมครับ อันดับ25ครับ สวยครับ บัตด้า2ก็มีครับจากเปตาครับผม เปตาคาเรนครับผม เดี๋ยวให้ชมก็จะกระจายไปนะครับ วันนี้รถเด็กผสม SUV ไม่มีนะครับผมมีแค่ MU-X เนี่ยครับ แล้วก็ Fortuner จาก TCS ครับ นะครับ นี่ครับชมคร่าวๆกันเลยนะครับ Honda Jazz ก็มีครับจากไทยลิก เรือนะครับเล่มก็ลงสองสีนะครับ ต้องผู้สีต้องดูดีๆนะครับเล่ม ลงสองสีนะครับ คันนี้เล่มสีเดียวสีขาวครับจากพารากอนครับ ครับ สวยครับ รถตู้ครับ เรามี10กว่าคันเลยวันนี้ นี่ครับ Fortuner อีกหนึ่งคันครับผมจาก TCS ไม่หลักหมื่นครับผม อันดับที่50นะครับ อันดับที่56นั่นไปเลยครับรถตู้ครับผมคอมพิวเตอร์ นี่นะครับไปดูกันยาวๆเลยนะครับ ครับคันนี้เกียร์ออโต้ครับผม เกียร์ออโต้มีสู่2คันครับ ที่มันหน้าใหม่แล้วนะครับเห็นไหมเกียร์ออโต้ ครับ 7A ด้วยครับ อันดับที่60คอมพิวเตอร์ 2.8 ครับเกียร์ออโต้จากซูมิโตโม่ครับผมเกียร์ออโต้ครับผม ไม่เยอะครับไม่200,000แต่ดูแลถึงครับผม นี่ครับ ดูเบาะหลังครับ3แถวเลยนะครับ นี่นะครับ เวนตูรี่เลยมีคันเดียวครับผม เวนตูรี่ครับอันดับที่61ครับผม ตัว G ครับ เดี๋ยวให้ดูทีครับว่ามันตัว G มันตัว V นะฮะ เดี๋ยวดูข้างหลังกันครับ ตัวนี้มันตัว G นะครับนี่ครับ G Good ครับผม เยอะแยะเลยครับรถตู้นี้มี10คันได้ นะครับ แล้วด้านขวามือครับโฟน 4สุดที่132ครับ นี่นะครับ133ก็รถกระบะที่ถ่ายให้ดูข้างต้นครับ133นี่ครับ ที่สันมาร์ทแล้วก็มีครับ114ครับนอกที่114สันมาร์ท นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างกันดีกว่าครับ นี่ครับมุมกว้างเห็นรถหลากหลายเลยครับ นี่ครับนิสสันมาร์ช จาก TCH นะครับผมเป็น Mitsubishi Outlander ก็ได้ครับผม ใน13ครับอันที่113นะครับรถไฟฟ้าไฮบริดนะครับผม นี่ครับ สวยครับผมคันนี้ นะครับ นี่ครับให้ชมคร่าวๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับฉะนั้นสนใจคันไหนสามารถสอบถามได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกเรียนขั้นต้นนะครับ โทรไปที่ 0877391900 นะครับผม ติดต่อทีมแอดมินได้ทุกคนเลยนะครับ ถามรายละเอียดต่างๆของรถค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ อย่างเช่นชอบคันนี้ เสียค่าใช้จ่ายต่างๆเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแหละครับ ให้ยมคร่าวๆเลยนะครับผม นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ Boat Used Car ต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมในคลิปนี้นะครับ สามารถติชมกันได้นะครับและนั้นนำไปแก้ไขนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ